แข่งสร้าง อี พี สาม แข่งสร้างหนึ่งนาที คอมพิวเตอร์ เฮ้ย บอกแล้วไม่เอานะ ซี พี ยู เก้าสิบ น่ะไม่เอา
แล้วนี่อะไร
อันนี้จอ อันนี้ ซี พี ยู อันนี้คีย์บอร์ด อันนี้เมาส์ ไมโครเวฟ โอ้โห เวฟอะไรอ่ะ บึดตึด เป็นไง มีเค้กด้วย เก้าอี้ gaming เฮ้ย ทำได้ไงอ่ะ
เป็นไง เป็นไง
ฐานไม้
อะไรอ่ะ ใครอ้าปากอ่ะ
เออ มันคือหมอนรองคอ
หมอนเลย เหงือกชัด
ของเขาสวยกว่า
ให้คนดูตัดสินไป จบ